ทำอะไรครับ ทำอะไรลูก ทำไมรสดีเต็มถ้วยเลย ทำไมใส่เยอะจังเลยลูก มะนาวล่ะ มะนาวใส่ยัง ใส่มะนาวยังทำกุ้งเต้นเหรอครับ มะนาวใส่ยัง ไปใส่มะนาวก่อนไป เอามะนาวใส่ถ้วยก่อน ไหนมะนาว นั่นแหละ อ่าบีบใส่เลย อ่า เปรี้ยวยังทีนี้ ทำกุ้งเต้นให้พ่อเหรอลูก ไหน อุ้ยไม่รสดีเต็มเลย รสดีเต็มเลยลูก อุ้ยอร่อยมากเลยนั่นน่ะ เนี่ย ผมร่วงหมดซะเนาะ ใส่อะไรแล้วมั่งอะลูก
เสร็จแล้ว
พอแล้วแหละ ผสมเหรอ ผสมกันยังพัด ผสมยัง ผสมยังลูก
ไม่เสร็จ